สวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับในเกม G-Force นั่นเองอ่ะก็เป็นเกมที่แบบว่า หาหาซื้อได้ทั่วไปก็ได้แล้วแต่นะฮะ ก็เกมนี้นะคะเป็นเกมของหนูแฮมสเตอร์ ใครที่ชอบเป็นคนที่ใครที่แบบว่าเด็กที่ชอบหนูแฮมสเตอร์เนี่ยมาเล่นเกมนี้ได้สนุกนะ ก็วันนี้จะเริ่มเล่นเลยกว่า คือเนื้อเรื่องเนี่ยรถไม่รู้นะ ว่าเป็นยังไงก็แต่เหมือนเป็นนักสืบแหละประมาณเหมือนในหนังมันมีชื่อหนัง ชื่อหนังการ์ตูนเอ้ยมันไม่ใช่ชื่อหนังการ์ตูนมันเป็นมันมีมันเคยแสดงหนังนะฮะ อยู่ในภาพยนตร์เรื่องของ G-Force นี่แหละอ่ะฮะพิมพ์คำว่า G G G-Force ตามตามตามที่บอกเลยนะฮะ มันจะสามมันจะมีหนังการ์ตูนภาคหนึ่งภาคสองมีครบมาเลยเออไม่ใช่หนังการ์ตูนดิหนังภาพยนตร์นี่แหละค่ะ ก็เลย ลองไปดูกันว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง แล้วมันออกมากลายเป็นเป็นเกมเป็นได้ไม่น่าเชื่อนั่นเองนะฮะ โอเคเรางั้นเราไปเล่นดีกว่า ก็ก็เอา easy easy แล้วกัน อย่างแรกเนี่ยคือเขาจะให้ฝึกการฝึกฝนต่างๆ เนี่ย
Com check. Agent Darwin, do you read me?
คอมแจ
Reading you loud and clear, Ben.
Excellent. Let's begin. I'll be monitoring you throughout this training session, but your P D A will provide you with all the information you'll need. When you're in the field, it will be a vital piece of your mission equipment.
โอเค ครั้งนี้คือเขาให้ให้ยัง ไงอะ
When you're ready, head through the exit door to begin.
ให้ฝึกฝนนะฮะ ก็คือ ให้อะไรวะตอนแรก มันจะให้ให้ คนดูแบบ
The button to help you find your objective.
ดูรู้เรื่องว่าไอ้เชี่ยแสงสว่างเกินปะวะ โอเค
Press
ตอนนี้ มันให้
Press the jump button in midair to double jump,
มันให้ ฝึกฝนนะ รถ ก็เพิ่งได้เล่นแค่ตอนนี้แหละ
then go through the exit.
รู้ว่ามันให้ฝึกฝนแค่นั้น โอเค
Press and hold the jump button to hover.
อะไรให้กด spacebar ค้างไว้เหรอ
Don't do the vertical boost just yet.
ฮึบ อ๋อ โอเคโอเคโอเค
Hover, then quickly release and repress the jump button to boost vertically.
เอ่อ อ๋อให้ double jump โอเคโอเค double jump
Hold the button to aim.
อันนี้เหรอ
Press the fire button to shoot while aiming.
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ นึง เก็บของก่อน ชึบเอ่อ ให้คลิกกระโดดนะฮะ โอเค คลิกแล้วกระโดด ไม่ก็สาไม่ก็สามารถยิงก็ได้นะฮะ ปึ้ง แล้วก็จะพัง เล่นเป็น อี พี เลยนะกันเนาะ อี พี นี้จบ อี พี นี้เวลา save save เนี่ย เออ save ครั้งหนึ่งก็ จบ part หนึ่งเลยแล้ว
Press the button to attack with the electro whip.
กัน
Hold the button to lock onto enemy.
แต่ไม่ใช่ฝึกสอนอยู่แม่ง save ให้ save แม่งต้องจบไม่ใช่นะ เดี๋ยว รู้สึกเสียงเกมมันจะดังใช่ไหม เดี๋ยว
There we go. There we go. Now this should be interesting.
เอาขนาดนี้พอแล้ว ชึบโอเค ได้ได้มาเออปื้อเออ ได้อาหารมาด้วยใช่ปะ เออช่างเถอะเก็บเก็บไปเถอะ
Press the button to deploy Mooch.
อะไรอ่ะ ให้กด Q เหรอ Q อ๋อ เป็นแมลงวัน แมลงวันเนี่ยจะเป็นตัวเนื้อเรื่องเวลาแบบว่าเข้าไปแบบสามารถ
Use the ascend and descend buttons to move Mooch up and down.
เข้าไปแบบหาหา อุปกรณ์ต่างๆที่มันเป็นรูเล็กๆที่ไม่สามารถที่จะเข้าได้
Use the interference beam to activate the switch.
ให้คลิก คลิกซ้ายคลิกขวาซ้ายเหรอ อ๋อ เพื่อเปิดประตู โอเคโอเค แล้วก็ กด Q
Hold the button to sprint.
แล้วก็กด Shift กด Shift นี่สามารถทำให้วิ่งเร็วนะฮะ วิ่งเร็ว
These security doors, Mooch can slow time to get past fast-moving hazards.
ให้ แมลงวัน อีกแล้วใช่ไหม อ๋อ ให้กด E เออโอ้ยเกือบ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 โอเค โอ้ย
Use the interference beam to activate the switch.
โอเค
Hold the button to sprint.
ฝึกฝนพวกนี้รถรู้หมดแล้วนะฮะ ก็อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งว่าแล้วกัน เพราะรถเรียนรู้ มาจากไอ้พวกนี้
Press the button to select. Hold the button to. You can scan objects in the escape horizon to gather info.
รถมันเรียนรู้แบบตอนแรกก็ งงนะ
The door is sealed.
ว่ามันให้ทำอะไร
Lure the motion sensor laser into shooting the door, but be careful to avoid the laser once it turns red.
โอเค ตอนแรกเราก็นั่งสับสนนะเฮ้ยมันทำให้ทำอะไรวะเราก็ไปนั่งเราก็ไปยืนยิงอยู่แม่งก็ทำอะไรไม่ได้ อย่างแรกก็คือให้เวลาเนี่ยเลเซอร์เนี่ยมันสามารถจะพังประตูได้นะฮะ เรารออยู่ตรงเนี้ยปุ๊บแล้วรอพอมันสีแดงเราลงหลบนะฮะเพื่อที่ต้องไปอีก ฝั่งหนึ่ง
Items in front of you can be attracted by holding the electronic button.
โอเค ใครที่จะโหลดเล่นก็แล้วแต่นะจะไปไปไปหาซื้อก็ได้แล้วแต่ใครจะซื้อใครจะไปโหลดของ พี ซี เล่นของแบบ ของมือสองไปก่อนอะไรเงี้ยเออไม่ต้องซื้อของถ้าใครถ้าใครมีตังก็ซื้อนะฮะแต่ถ้าใครแบบคิดว่าขี้เกียจซื้อไม่อยากอยากซื้อเปลืองตังอะไรเงี้ยไม่ต้องซื้อแค่นั้นจบ <laughs> โอเค save อันหนึ่ง อยากลบอะลบไงวะ เราเล่นไปแล้วอะเราแอบเล่นอะเออ เราแอบเล่นไปแล้วอะ โอเค
Darwin, you reading me?
Okay, I'm in. But the guards look like they're having a party out here. I'll proceed anyway, straight to the infill. You just stay in contact with me.
Roger that. Plans indicate a drainage pipe on the far side of the garden area. Confirm with a visual when you can.
โอเคนะคะเนื้อเรื่องก็คือให้เราอ่ะเข้าไปในบ้านบ้านหลังนี้นะฮะ เพื่อที่
Stay out of sight of the guard and head towards the objective.
ต้องการสืบค้น ว่า ใน ในโรงแรมเนี่ยหรือว่าโรงแรม ไม่แน่ใจ
Hold the button to help you find your objective.
อ๋อ ให้เข้าไปไปสืบค้นว่าในโรงแรมเนี่ยเราต้องแก้ โอเคมาเริ่มเมื่อกี้เกิดอุบัติเกิดเกิดปัญหานิดนึงนะฮะโอเคเริ่มเริ่มเริ่ม กดตัว H เอ้ย เราลืม ต้องดูคนด้วยนะฮะ เวลาเล่นเนี่ย ดูคนด้วย เพราะว่าเวลาคนมันหันมา มันจะสามารถที่จะยิงเรานะ เนี่ย มันเห็นอย่างเงี้ย มันบางทีมันก็จะเห็นเรานะ ก็ช่วยกรุณาวางระวังกันด้วยนะถ้าเล่น อืม โอเค งั้นก็ขึ้น รอรอรออย่าเพิ่ง เราต้องรอนะฮะ ดึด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  เราต้องรอให้มันหันไปทางนู้น เราต้องรีบเดินเว้ย อยู่ไหนเนี่ย รีบมาดิ เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว ไอหัวดำ ไอหัวดำ ตะโกนดังๆ ไอหัวดำ Hello hello bye bye Hello baby ถ้าเป็นของมนุษย์เราแล้วเว้ย ถ้ายืนยืนอย่างนั้นมันก็ต้องเห็นแล้วนะ จริงๆ ถ้ายืนอย่างนั้นเห็นแล้ว กดชิปนะฮะ เพื่อให้ทำให้สปีด
Juarez, yes, I've got the pipe in sight. Heading in now.
อ๋อ มันให้ไต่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 นะฮะ โอเค
Climb a pipe, simply walk into it or jump onto it.
มันบอกให้กดชิป อ๋อ ให้กดสเปซบาร์ ขึ้นเลื่อน กดเถอะ เออ ปีนเถอะจริงๆ โอเค ดับเบิลจัมป์ ปึ๊บ โอ้ย ชักช้า อย่างเงี้ย
If you had the jetpack, we'd have to scrape you off the ceiling.
ทางไหน ทางนี้เปล่า อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่
Door's sealed.
ประตู ปิด
Gonna need an alternative entry point.
ทางนี้ปะวะ
Got one. A maintenance vent on the roof.
เราไม่รู้อ่ะ ปึ๊บ โอ เค
I've updated your mission computer.
อ๋อ เออ จุดมันบอกอยู่พอดี
Got it.
Press and hold the jump button to hover.
อุ้ยอุ้ยเก๊ก
Don't do the vertical.
ดีนะจับไว้ ดีนะว่าจับไว้อ่ะ ถ้าไม่จับนี่ตายแน่ โอ้ อ๋อ นี่ไงมัน ตัวมันจะมีลูกศรนะคะว่า เออ ไปทางไหนไปทางไหน เกมนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ เวลามันบอกอะไรเงี้ย อย่างแรกกด
Use the electro whip to destroy.
ยิงเหอะ โอเค
Saber sure has us on high alert tonight, huh?
ชุบชุบ
You can say that again. All this security. It's gotta be something big.
อู้เกือบเกือบเกือบ
Yeah, whatever it is.
นั่นคือ มันบอกว่าห้ามให้ใครเข้าไปนะฮะ หรือเปล่า เสียงอะไรวะ ยิงได้ปะ เฮ้ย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  เฮ้ยยิงไปเมื่อกี้มันเห็นเหรอ เห็นวะ โอ้ยมันไม่ตัวสูงเท่ากับเป็ดหรอกฮะ
Vent covers can be destroyed using the plasma gun.
เฮ้ยไม่ทัน อ๋อต้องไปตรงท่อนั้นกด
Press the button to equip the plasma gun.
วัน
Hold the aiming button to enter aim mode.
ชึด ชึดเพื่อเล็งโอเคโอเคได้ละ
Press the fire button to shoot while aiming.
มัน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 บอกให้เราเข้าไปในฐานนั่นแหละถูกแล้วอุ้ยเกือบเกือบ เกือบตกเออดีกด spacebar ไว้กด spacebar เลยลูกเออ มีวิธีปะเดี๋ยว วิธีนั้นก็คือ ปึ๊บนั่นแหละได้ดีนะ ดีนะ ดีนะดีว่าสูตรนี้เคยใช้อยู่ ปึ๊บโอเค ลง ไปไป โอ้ยเหี้ย
Guess what?
เอ่ม
Got a surprise security camera here, guys. I'm gonna need our fly in the wall to get around it.
ต้องทำยังไงเหรอ
Affirmative.
เฮ้ย ใครมาอุ้ยแมลงวัน
Help's on the way.
มาแล้ว
Expect to position any minute.
อุ้ยแมลงวันเนี่ยตอนแรก
Calibrated his beacon to scramble the camera's video signal.
ความที่เรา เห็นมัน มันไม่ค่อยสำคัญใช่ไหม แมลงวัน
Just about enough time to sneak past unseen.
มันสำคัญนะ เว้ยในเรื่องอะแมลงวัน
That is, if you hustle, amigo.
สำคัญสุดๆเลยแหละ
Thanks, Juarez.
ว่าไง
Press the button to
ว่าไงคู่หูน้อง เรียกว่าคู่หูปะ
fly Mooch toward the security camera.
คู่ว่าไงคู่หูคู่หูคู่หูครับ ว่าไงครับเจ้านาย
You press the button.
ยิง thank you คู่หู ครับผม <laughs> ไปไป
Darwin, can you confirm you have Saber in sight?
เราต้องใช้ คู่หูคู่หูช่วยหน่อยครับ ครับผม
He's wearing some mighty sharp credits.
คู่หูต้องช่วยคนเดียวอยู่แล้ว คู่หูต้องใช้คนเดียวอยู่
I'm afraid the security checkpoint looks all locked down.
แล้ว
Use Mooch for recon. He may be able to find a way through.
Thank you คู่หู
Use the ascend and descend buttons to move Mooch up and down.
F อ๋อ F R F เพื่อต้องเพื่อควบคุมที่เอ่อแมลงวันนะ คือคู่หูเรานั่นเองนะฮะ
Said always so mysterious. Even today I don't get to see it. So secretive,
ซู ซี
and this our day of triumph. Is everything in place?
Darwin,
กด R
are you clear to hack the computer and get into the control room?
เอ้ยกด E ไม่ใช่กด R
I'm getting zero access here. Talk to me.
Wait a second. Okay, you're going to need a key card for access.
อ๋อ การ์ด การ์ดเนี่ยเลย
I've checked all the camera feeds and the key card for the terminal is sitting right on the conference table.
กูว่า เห็นใบพัดแล้วกูว่า เข้าไม่ได้ต้องให้ต้
You'll have to send Mooch in.
องใช้คู่หูช่วยแล้วแหละกูว่าอย่างนั้น
We're on it.
ไปคู่หูคู่หูไป กดมันบอกว่ากด R กับกด F ใช่ไหมกด R กด F เพื่อเลื่อน ยุ่งยากใช่ไหม
Mooch can slow time to get past fast-moving hazards.
ปึ๊บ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  ปึ๊บแม่ ลงแบบ emotion อือผลได้
To Saber Sense.
เราผ่านหน้ามันได้ปะ
Around the world.
เอเยบิเย บิเยบิเอ
Turning point in history few and far between.
เยบิเยบิเย บิเอเยบิเยบิเย บิ
This is a day of triumph. It will change the world
โอเคกด คลิกขวาเพื่อที่จะเอาของ
forever.
Mooch, listen up. Once you've got that key card, you're gonna have to find another way out.
Push up
You won't get through those fans carrying that payload.
เร็วๆนะฮะ เรารีบไปเพราะดูหลอด หลอดข้างบนมันจะมีให้เลือกอยู่เลย
All around the world. Everything changes with the launch of We'll be able to watch it all from around the globe. It's not
ปึ๊บกดชิปยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงไอ้ซาด อุ้ยรอดพ้นรอดอย่าง ดี
life as we knew it changed forever. One last check-in with two key members on my on-site scientific team, Doctors Elaine and Elliot Stone.
อ้าวเมาส์หาย อ๋อ เห็นแล้วเห็น แล้ว อึ๊บ
Okay, got the key card and in position. Hacking in now.
What the? What just happened to the video link? This is impossible!
ดับดับดับ
You,
อ้าวอ้าวผ่าน
come with me now, fast!
Excellent work as usual, Darkwave.
เห็นทุกบริษัทเลยนะ เวลาแบบ
Reading zero communications from the conference room.
เครื่องเครื่องพังหรืออะไรเนี่ย จะ โทษลองลองลองบริษัทอะไรเงี้ย
Couldn't have gone smoother.
<laughs> โคตรเกลียดเลยสัสจริงๆ บอกเลย
Warning. Security breach has been detected. All non-essential personnel should evacuate immediately.
ไปไป เราทำให้เรื่องร้ายเกิด ขึ้นแล้วนะฮะ
Hang on, those are not wedding bells. Not good. What just happened?
เพราะว่าเราไปปลดล็อก ปลดล็อกทำให้อุปกรณ์
That
ให้หัวเมาส์เนี่ย ให้เป็นพลังงานแบบว่าขยับเคลื่อนที่ได้แทน
Onto enemies by holding the lock button.
นะ
While locked onto an enemy, move and press the jump button to draw toward them.
กด ชิปนะฮะ เพื่อที่ทำให้ความเร็ว
Repeat.
แม่งก็เร็วเร็วเกินจ้ะเลี้ยวไม่ทัน
All. Attention.
เออ
Power surge.
น้ำแล้วน่ะ
Throughout all areas.
อย่างเดียวคือยิงยิง
System override and shutdown has failed.
ยิง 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 ยิงยิง
Immediate evacuation is now recommended.
ยิงยิง ต้องยิงตัวใหญ่ก่อนพ่อสอนไว้
Ben, I need some quick intel. What in the world's going on?
ขอโทษ พ่อเคยสอนไว้
I'm working on it and heading to your location right now.
คู่หูฉันหายเว้ยอ๋อยังอยู่ยังอยู่คู่หูฉันอยู่
Remember, G-Force is highly classified.
เห็นกล่องพวกนี้ต้องรีบเก็บนะฮะ เพราะมันจะมี E X P ให้นะฮะ ชึบ นี่ไม่มี อันนี้ไม่มี ฮึบ โอเค เลี้ยว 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 ลงล่าง ชึบ โอเค ผ่านแล้ว โอ้โห ด่านแรกผ่านแล้วเว้ย เอ้ย เอ้ย เชสสองได้ไหนดีวะ
All right.
โอเค งั้น
Where are you?
อ๋อ โอเค ก็เมื่อกี้ part แรกใช่ไหม ก็ขอเอาจบเพียง part แรกก็
Doing great, Juarez.
save อันแรกก็คือด่านแรกเลยนะคะ
You're almost I'm almost down.
แล้วก็ค่อยมาเจอกัน อี พี สองนั่นเอง ใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ ตรงนี้เลย บ๊ายบายค่ะ
お兄ちゃん、お兄ちゃん、お兄ちゃん、お兄ちゃん。